ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องเล่าสู่กันฟังตอนนี้เป็นตอนที่ 94 ก็เป็นการเล่าเรื่องต่อเนื่องกันมา ตอนที่ 92 93 และ 94 3 ตอนนี้ เกี่ยวเนื่องกับการที่จะได้มีโอกาสไป ทำบุญใหญ่ประการหนึ่งก็คือการ ถวายพระพุทธรูปปางประทานพร ปางยืน อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานบนยอดเขาหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ในวันที่ 21-22 ตุลาคม 2566 ซึ่งขณะนี้เป็นช่วงกลางเดือน 2566 เดือนตุลาคมได้จัดเตรียมองค์พระพุทธรูป แล้วก็ พระพุทธลีลาเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ร่วมบุญเรียบร้อยแล้ว การบันทึกเสียงในตอนที่ 94 นี้ก็ จะเป็นการบันทึกความทรงจำนำมาเล่าสู่กันฟังให้กับคณะศรัทธาของวัดป่าธัมมานุสรณ์สังฆานุสรณ์ทั้งสองวัด ได้ฟังกันเป็นเรื่องเฉพาะกิจในกลุ่ม คณะลูกศิษย์ ว่าด้วยเรื่องของ ประสบการณ์การได้เคยไปสมาทานธุดงค์ ที่เขาหลวง การได้ไปขึ้นเขาหลวงเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็ก และก็ตอนสมัยเป็น บวชเป็นพระแล้วได้พาพระพาเณรไปธุดงค์กัน อาตมาก็มีโอกาสได้ขึ้นไปเขาหลวงอยู่ถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนจะประมาณ5 ครั้ง ครั้งแรกสุดก็ไปในสมัยที่ยังเป็นนักเรียน เรียนลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษา ได้ขึ้นครั้งแรก ครั้งที่2ที่3ที่4นี่ก็เป็นการพา พระภิกษุสามเณรญาติโยม เดินขึ้นบนเขาหลวง นอนระหว่างกลางทางแล้วก็ ไปนอนอีกคืนหนึ่งที่ บนเขาหลวงยอดที่สุด ครั้งสุดท้ายที่มีโอกาสได้ไปก่อนจะถึงเวลานี้ ก็คือเมื่อประมาณปี 2558 58 59 โดยประมาณ ก็ได้พาพระพาเณรไป พาญาติโยมไป สมาทานธุดงค์ไปกางกฎอยู่พัก ปฏิบัติธรรมอยู่2 คืน 3 วัน ที่เชิงเขาหลวง บริเวณที่ทำการของอุทยานแต่ว่าไม่ได้เดินขึ้นด้านบน เนื่องจากว่าช่วงนั้นไม่สะดวกในการที่จะเดินขึ้น การไปเขาหลวงนี่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ดีๆแปลกๆเกิดขึ้น ในทุกๆครั้งที่ไป ก็จะนำมาเล่าให้คณะศรัทธาวัดป่าได้ฟังเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเขาหลวงอำเภอคีรีมาศสุโขทัยนี้ถือว่าเป็นเขาที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ของสุโขทัย ประวัติศาสตร์ของเมืองไทย เพราะว่าเป็นถิ่นกำเนิดของพระร่วงในตำนานของสุโขทัย ถิ่นกำเนิดถิ่นที่อยู่ของนางนาค ซึ่งเป็น ภรรยาเป็น จะเรียกว่าเป็นมเหสีก็ไม่ใช่นางสนมก็ไม่ใช่แต่เป็นภรรยาที่เจอกันกลางป่า ระหว่างพญาอภัยขามินีกับนางนาค แล้วก็ให้กำเนิดบุตรขึ้นมาเป็นพระล่วงอรุณกุมาร อีกทั้งก็ในเทือกเขาพระล่วงนั้น ก็ยังมีจุดหนึ่งซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆเป็นชะง่อนผา ซึ่งประดิษฐาน รูปเหมือน เทวรูปที่เชื่อกันว่าเป็นองค์พระแม่ย่านางเสือง เป็นมเหสีของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประดิษฐานไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้สร้างเป็นวัดชื่อวัดถ้ำพระแม่ย่า มีทั้งวัดสายมหานิกายและก็สายธรรมยุติกนิกายไปสร้างวัดที่นั่นทั้งสองวัดทั้งสองนิกาย ในตอนที่ 92 ได้คุยกับคณะศรัทธาวัดป่าว่า เขาหลวงนี้เป็นต้นกำเนิดของพระล่วง เป็นต้นกำเนิดของตำนาน อะไรต่างๆหลายอย่าง แล้วก็พระแม่ย่านางเสือง และมีเรื่องของข้าวตอกพระล่วงข้าวสารพระล่วง ก็คุยฟังอย่างนี้ตอนที่ 93 ก็คุย เรื่องเพิ่มเติมคือประวัติพระล่วงมากขึ้น จากตอนที่ 92 แล้วก็ปิดท้ายด้วยประสบการณ์การได้ไปนอน สมาทานธุดงค์สมาทานปฏิบัติธรรมกลางป่าที่เชิงเขาพระล่วง1คืนตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาส แล้วก็มีประสบการณ์แปลกๆเหมือนว่าจะเป็นความฝัน หรือมันจะเป็นความจริงก็ไม่ทราบแต่ว่าเป็นสถานที่เดียวกันในคืนเดียวกันเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยที่ ไม่ใช่เปลี่ยนจากสถานที่ที่เราปรากฏอยู่ เกิดที่ณจุดที่เราไปนอนตรงนั้นพอดีก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจากอะไรก็ได้เล่าให้คณะศรัทธา ฟังในตอนที่ 93สำหรับตอนที่ 94 นี้ก็ จะมาเล่าถึงเรื่องของประสบการณ์การได้ไปสมาทานธุดงค์ ในครั้งแรกตอนสมัยที่บวชแล้วนี้ได้สร้างวัดป่าธรรมนุสรณ์ ช่วงปี 2555-56 ก็ได้พาพระพาเณรขึ้นไป บนเขาหลวง ก็รู้สึกว่าได้ ความรู้สึกที่น่าประทับใจ ได้เดินออกกำลังกายได้เดินภาวนา ได้พาสามเณรน้อยๆไปเปลี่ยนสถานที่ในการภาวนา เดินขึ้นเขาหลวงกัน เวลาที่เดินไปเราก็ให้สวดมนต์กันไปบ้างภาวนาในใจไปบ้าง ก็จะหลุดจะเผลอกันไปบ้างตามเรื่องตามราว ตามแต่การฝึกสมาธิฝึกสติของแต่ละคน ก็ใช้เวลา ในการเดินขึ้นอยู่พอสมควร แต่ว่าเนื่องจากครั้งนั้น เรายังไม่เคยไปในลักษณะของการเป็นพระเลย ปรากฏว่าได้มีประสบการณ์ในการขนของ แบกของ นักท่องเที่ยวปกติแล้วนี่เขาเวลาขึ้นไปเขาจะจ้างลูกหาบ แล้วก็จะเดินตัวเปล่าไปมีน้ำติดตัว แต่พระกับเณรนี่มันจะต้องมีกลดมีบาตรมีจีวรเปลี่ยนมีสบงเปลี่ยนมีน้ำ มีอาหารสำรองสารพัดอย่าง ปรากฏว่าเราใช้เวลาเดินมากกว่าคนปกติ 2-3 เท่า โดยเฉพาะการไปในครั้งที่3ที่4นี่ก็ ใช้เวลา นอนกลางป่าอีกถึง2คืน มีอยู่ครั้งหนึ่งนอนกลางป่า2คืนแล้วก็ไปนอนบนยอดเขา1คืนแล้วเดินลง ส่วนอีกครั้งหนึ่งนอนกลางป่า1คืนไปนอนบนยอดเขา1คืน แล้ววันที่3ก็เดินลง การเดินขึ้นเขาหลวงจากลานอุทยานไปก็ประมาณ3กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นระยะที่ไม่ไกลเกินไป แต่ว่ามีความชันอยู่พอสมควร เนื่องจากว่าเป็นเขาที่สูงโดด การเดินขึ้นไปก็เดินชันบ้างแล้วก็ชันน้อยบ้างมีทางลาดลงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง เส้นทางส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นทางเดินขึ้น จะไป มีจุดที่เดินสบายๆอยู่สักหน่อยหนึ่งตรงบริเวณก่อนจะถึงจุดที่สุดด้านบนตรงบริเวณลานกลางเต็นท์ จะมีทางเดินทางลาดอยู่ประมาณ 100-200 เมตร เนื่องจากว่าเขาหลวงนี้มี พื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ ถ้าในช่วงฤดูฝน หรือต้นฤดูหนาวก็มีป่าไม้ ครึ้มพอสมควรทำให้มี ความหลากหลายทาง พันธุกรรมสัตว์ มีสัตว์ป่าอยู่หลากหลายประเภท มีเก้งมีกวางมีหมูป่าอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าอย่างอื่นจะมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบจะเป็นเสือเป็นช้างนี่ก็ ทางอุทยานก็ไม่ได้ประกาศว่าจะมี ไปสอบถามขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่อุทยาน ในสมัยนั้นที่อาตมาไป เขาก็แนะนำให้ขึ้นตอนเช้าแล้วก็ให้ไปถึงตอนบ่ายๆ จากนั้นก็กางกลดนอนข้างบน แล้ววันรุ่งขึ้นจะลงมาเลยก็ได้หรือจะอยู่ข้างบนต่อก็ได้ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำอย่างนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่แนะนำให้นอนระหว่างทาง ต้องการให้ขึ้นไปถึงที่สุดเลยอีกประการหนึ่งก็คือ คนทั่วไปเขาก็เดินกันแค่ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถ้าพระทั้ง แล้วก็เณรเนี่ยไปตั้งแต่เช้าก็น่าจะ บ่ายๆเย็นๆก็น่าจะถึง เขาก็แนะนำอย่างนั้น อาตมาก็เลยถามเจ้าหน้าที่บอกว่ามีสัตว์ร้ายไหม มีสัตว์ที่น่ากลัวไหม เขาก็บอกไม่มีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่มี มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ในช่วงกลางวันที่ขึ้นไปก็ไม่ได้เจอสัตว์ร้ายอะไรเลย เดินขึ้นไปไปเรื่อยๆมันก็มี ลมก็เย็นพัดสบายดี ต้นไม้ก็มีครึ้ม มีลำธารน้ำเป็นช่วงๆมีท่อน้ำประปาไม่ใช่น้ำประปาเป็นท่อน้ำที่ลำเลียงน้ำมาจากข้างบน ส่งมาตามทางเดินสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ใช้ อันนี้ก็มีอยู่ สัตว์ป่าที่น่ากลัวในช่วงกลางวันนี้ไม่เห็นเลย อาตมาก็เดินไปพาพระพระเณรไปแต่ว่าการเดินขึ้นของพระของเณรนี่มีสัมภาระมาก มันเดิน เร็วไม่ได้เหมือนอย่างฆราวาสที่เขาเดินไปเที่ยวกัน ปรากฏว่าครั้งแรกที่ไปก็ ต้องพักไประหว่างทางเรื่อยๆ ทั้งพระทั้งเณรพักไปดื่มน้ำไป บางองค์เตรียมน้ำไปสี่ขวด5 ขวดแค่ไปแค่วันเดียวครึ่งทางนี้ก็จะหมดไปแล้ว บางคนกินน้ำประหยัดหน่อยก็ยังเหลือ ก็มีเรื่องแปลกๆอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเป็นเวลาในตอนกลางคืน กับเวลาในตอนกลางวันนั้นมันจะต่างกัน ขณะที่เราเดินไปในช่วงกลางวันถ้าไปคนเดียวหรือหลายคนก็ตามถ้าช่วงระหว่างกลางวันนี้เราจะไม่เจอสัตว์ทั้งหลาย เจ้าหน้าที่เขาก็บอกไม่มีสัตว์ร้าย ก็เพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่มีสัตว์ร้ายแน่นอน อาตมาไปในช่วงกลางวันก็ไม่เจอสัตว์ร้ายจริงๆ แต่คราวนี้ด้วยความที่เดินได้ช้า ก็ต้องไปปักกลดระหว่างทาง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พาพระพาเณรไปมีฆราวาสไปด้วยรู้สึกว่าจะไปกัน7มีพระ5แล้วก็มีฆราวาสไป2ก็ไปกางกลดกางเต็นท์กัน เดินไปได้เพียงระยะทางประมาณ1 ใน 3ของเส้นทางที่จะต้องเดินเท่านั้นเอง พอเดินกว่าจะเดินขึ้นก็เป็นเวลาสายๆ กว่าจะไปถึงก็ปรากฏว่า เป็นเวลาบ่ายเกือบเย็น ปรากฏว่าการไปครั้งนั้นก็โชคดีมาก เราก็เกรงว่าจะร้อนเกินไปก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาพรำๆ เป็นช่วงๆเดินไปเดินไปฝนก็หยุดไป เดินไปเดินมาฝนก็ตกลงมา เดินไปเดินมาบางทีก็มีก้อนเมฆมีหมอกมาปะทะ ทำให้ได้บรรยากาศเย็นๆอยู่เป็นช่วงๆเมื่อเห็นว่าไม่สมควรจะเดินต่อแล้วเพราะว่าถ้าเดินต่อไปแล้วก็คงจะต้องมืดกลางป่ากลางเขาไม่ถึงยอดเขาแน่นอน ก็เลยหาที่ลงกลดกัน เพื่อนว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ค่อนข้างชันแต่เราก็หาจุดอื่นที่จะลงกลดไม่ได้ก็ตัดสินใจจะ ปักกลดลงกลดลงเต็นท์ณจุดนั้น วันนั้นฝนตกกลางคืนฝนตกลมแรง กลางคืนนี้เสียงของใบไม้นี่จะดังหวีดหวิว ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยชินกับการเข้าป่าก็จะรู้สึกมันน่ากลัว แต่ว่ามันก็คงจะเป็นเสียงของใบไม้สัมผัสลมนั่นแหละ ตอนกลางคืน นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาช่วงหัวค่ำกัน บนป่าบนเขาในขณะที่ พระอาทิตย์ตกไปแล้วรู้สึกว่าจะมืดเร็ว และถ้ายิ่งมีฝนตกด้วยก็จะรู้สึกว่ามืดเร็ว ขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิหรือสวดมนต์อยู่ มันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ซึ่งเราก็ตอนแรกก็แยกไม่ออกระหว่างเสียงเม็ดฝนที่ตกลงมากระทบกับใบไม้ใบไผ่ กับเสียงอะไรที่มันสัมผัสกันดังก๊อกแก๊กแยกไม่ออกก็เข้าใจเป็นเม็ดฝน แต่พอเงี่ยหูฟังไปเงี่ยหูฟังไปจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลก มันไม่เหมือนเม็ดฝนปกติ แต่เราก็ไม่ออกจากกลด อาตมาก็กำชับพระกำชับเณรเอาไว้ว่าการไปนอนในป่านี้ห้ามออกจากกลดเด็ดขาด แต่ถ้ามีอะไรด่วนสำคัญก็ให้เรียกกัน ถ้าใครคาดว่าจะปวดท้องจะปวดปัสสาวะก็ให้รีบถ่ายไว้ก่อนเลยตั้งแต่หัวค่ำ มีน้ำไว้กินในกลดของตัวเองใครมี มักจะมีอาการปวดท้องก็มียาแก้โรคกระเพาะกินไว้ก่อน กำหนดกันไว้อย่างนี้ ปรากฏว่า ตอนกลางคืนที่ฝนตกนั้นที่มีเสียงกอบแกบกอบแกบโดยที่เราไม่รู้มันคือเสียงอะไรนี่ ตอนเช้าปรากฏมีรอยเท้า ของสัตว์ รอยเท้าเป็นประเภทของเก้งบ้างของกวางบ้าง ไอ้ที่รู้เป็นเก้งเป็นกวางไม่ใช่แหละเราถ่ายรอยเท้าไว้ถ่ายภาพไว้ แล้วจากนั้นก็ไปเทียบ กับ แผนภาพรอยเท้าของสัตว์ ที่เจ้าหน้าที่อุทยานเขา แสดงไว้ดูที่ทำการอุทยานพอไปเทียบแล้วจึงรู้ว่าเป็นพวกกวาง พวกเก้งอะไรอย่างนี้อาจจะมีเลียงผาด้วยก็ได้ แต่ว่า พวกนี้ก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากังวลแต่รอยที่รู้สึกน่า ตื่นเต้นน่าตกใจก็คือรอยเท้าหมูป่า รอยเท้าหมูป่านี้มันมาพร้อมกับรอยเขี้ยว ซึ่งมันจะนำเขี้ยวของมันเนี่ยมา เขาเรียกว่าเหมือนกับวัวควายก็เหมือนการมาขวิดเนี่ย มาขวิดดินรอบๆข้างกลดรอบข้างเต็นท์ของเรา ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า สัตว์ต่างๆเหล่านี้มันจะไม่เข้าไปทำร้ายเราที่อยู่ในกลด ไม่มีการเข้าไปทำร้ายเลยแต่มันมาเดินรอบ แล้วมันก็ ใช้เขี้ยวนี้คุ้ยดินไว้เป็นรอยๆที่สำคัญก็คือก็แปลกใจอยู่ว่ามันทำไมมีขนลักษณะของขนหมูป่าเนี่ยตกอยู่ตามพื้น จึงมารู้จากคนที่เขารู้คนที่เขาเดินในป่าบ่อยเขาบอกว่า พวกหมูป่าเขาจะมีการสลัดขน เวลาไปสถานที่ตรงจุดไหนเขาจะสลัดขนเป็นการแสดงพลังแสดงอาณาเขตแสดงแสนยานุภาพของเขา เหมือนกับสุนัขที่เวลาไปตรงไหนก็มักจะยืน ยกขาฉี่อย่างนั้น จริงๆแล้วก็คือเป็นการแสดงอาณาเขตของตัวเอง ก็ คงจะเป็นด้วยบุญบันดาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สงเคราะห์ก็ไม่ทราบ หรือจะเป็นเพราะอุปนิสัยของสัตว์ที่จะไม่เข้าไป ทำร้ายก่อกวนคนที่อยู่ในเต็นท์ในกลดอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไปนอนอยู่จุดแรก ก็เจอแบบนี้กลางวันกับกลางคืนยังคนละอย่างกัน เจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยแนะนำบอกว่าอย่านอนกลางป่า เพราะเราไม่รู้ว่าช่วงกลางคืนมันจะเจออะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ดี เพราะฉะนั้นถ้า พระภิกษุก็ดีหรือว่าคณะศรัทธาญาติโยมหรือนักท่องเที่ยวถ้าจะไปเที่ยวกันก็ขึ้นเช้าๆแล้วก็ไปถึงข้างบนตั้งแต่ช่วงกลางวัน หรือบ่ายๆก็หาสถานที่นอนก็มีที่สำหรับกางเต็นท์นอน ก็มีความปลอดภัยดี ไม่เคยได้ยินข่าวคราวว่าถูกสัตว์ร้ายที่เขาหลวงทำร้ายร่างกายไม่มี เว้นเสียแต่ว่าเราจะไปนอนกลางป่าอย่างที่อาตมาไปมา แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ก็เดินไป ครั้งที่สองนี่คงคนละครั้งกันกับครั้งที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ เดินไปกับพระกับญาติโยมหลายคน ก็ไปนอนกลางป่าเหมือนเดิมเพราะว่ายังเดินไปไม่ถึง ปรากฏว่าหาที่นอนไม่ได้จนกระทั่งคิดว่าต้องเลือกทำเลจุดใดจุดหนึ่งละ ในการที่จะแขวนกลด พระองค์อื่นก็หาที่ ญาติโยมก็หาที่แขวนที่กลางเต็นท์อาตมาก็ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่งอยู่ทางขวามือ แล้วก็ไม่รู้จักมันต้นอะไร ถ้าโอบ ใช้คนไปโอบก็อย่างน้อยเนี่ยก็คงจะประมาณ2 คน 2 คนเนี่ยน่าจะได้หรือ2 คนกว่าๆละ ไม่ถึง3 คนโอบได้ ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้อะไรดูใบดูอะไรก็ไม่ออกก็คิดว่าตรงนี้ดีละ แล้วก็ โน้มกิ่งไม้จากทางซ้ายจากทางขวาแล้วก็นำเชือกมาผูก ห้อยแขวนกดแล้วก็นอน ตอนคืนเวลาเข้าป่าไปก็เป็นเรื่องปกติของพระหรือของผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้อง แผ่เมตตาก็ต้องสวดมนต์ต้อง แผ่บุญกุศลให้กับเทพเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดา อย่างนี้เป็นเรื่องปกติ ก็ พอแผ่เมตตาอะไรเสร็จก็ ภาวนา นั่งสมาธิ สักพักให้ใจสบายสุดท้ายก็แผ่เมตตาอีกหนึ่งรอบแล้วก็นอน ปรากฏตรงที่อาตมาไปนอนนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน เราก็นึกว่าเอ๊ะคืนนี้ฝนไม่ตกทำไมมีเสียงดัง นึกไปนึกมาอ๋อประสบการณ์จากครั้งก่อนนี่เราเจอ หมูป่า เราเจอเก้งเจอกวางมาเดินรอบกลด ครั้งนี้สงสัยจะเป็นอย่างนั้นเราก็นั่งภาวนาไปไม่สนใจมันดังกอบแกบกอบแกบแกบ ปรากฏว่า ด้วยความที่ไม่สนใจก็นอนหลับไป แล้วก็มาตื่นอีกครั้งตอนดึกๆเป็นเสียงคนเดินรอบต้นไม้ ไอ้ต้นไม้ที่เราไปอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละต้นขนาดใหญ่นี่แหละ มีเสียงคนเดินรอบ เราก็ไม่สนใจก็คงคิดว่าคงจะเป็นพวกบรรดาสัตว์ป่าไม่สนใจภาวนาต่อไปจนกระทั่งตื่นมาตอนเช้า เช้าเสร็จก็สวดมนต์แผ่เมตตาเรียบร้อยก็ออกมานอกกลด มาดูปรากฏมันไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ แต่มันเป็นรอยเท้าเหมือน รอยเท้าคน เอ๊ะรอยเท้าคนมันเดินได้ยังไง แต่มันเป็นรอยเท้าคนเล็กๆก็ยิ่งแปลกไปกันใหญ่จึงถามพระ ถามเณรถามญาติโยมที่ไปด้วยกันบอกว่ามีใครมาเดิน รอบกลดของพระอาจารย์ตอนคืนบ้าง ทั้งพระทั้งเณรทั้งญาติโยมบอกไม่มีใครกล้าไปหรอกครับพระอาจารย์บอกไม่ให้ออกนอกกลด ไม่มีใครออกสักคน โยมก็ไม่ออกพระก็ไม่ออกเณรก็ไม่ออก เราก็คิดว่าไม่มีใครออกเหมือนกัน แล้วก็เลยบอกเอ๊ะเมื่อคืนนี้แปลกใจมีเสียงคนเดินรอบกลดแล้วก็รอบต้นไม้เนี่ยออกมาก็มีรอยเท้าด้วยก็ยิ่งสงสัยไปใหญ่เลย พอมาดูเทียบรอยเท้าดูก็มันก็เป็นรอยเท้าเล็กๆไม่ใช่รอยเท้าใหญ่ จะเป็นรอยเท้าเด็กเด็กวัยรุ่น หรือไม่ก็อาจจะเป็นรอยเท้าผู้หญิงก็ได้ แต่เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไป คราวนี้เนื่องจากว่ามันเดินรอบต้นไม้ด้วย เราปักกลดอยู่แขวนกลดอยู่ทางฟากตะวันออกของต้นไม้ ส่วนเส้นทางเดินขึ้นเขาก็อยู่ทางด้านฟากตะวันออกของต้นไม้เหมือนกันทางเดียวกัน แต่ว่าเสียงคนเดินมันเดินไปข้างหลัง เราก็เลยเดินอ้อมไปข้างหลังดูซิว่าข้างหลังมันมีอะไร ปรากฏว่าเท่านั้นเองขนลุกซู่ซ่าไปหมด ไอ้ต้นไม้ที่อาตมาไปนอนอยู่ มันเป็นต้นตะเคียน แล้วก็มีชุดไทยผ้าไหมอย่างดีเลยอยู่ข้างหลังต้นไม้ที่อาตมาไปแขวนกลดอยู่ ชุดไทยสวยๆผ้าไหมสีน้ำตาลทองหนึ่งชุดแขวนอยู่ แล้วก็มีชุดไทยมีผ้าสบายมีเข็มขัดมีผ้าถุงสวยงามอยู่สองชุดอยู่ทางด้านหลัง โอ้พอเห็นเท่านั้นขนลุกสู่ซาสู่ซา ก็เลยเดินมาตรง ถนนทางเดินก็บอกผมเจอแล้วแหละพวกท่านอธิษฐานพวกท่านว่ามีพระองค์ไหนไปเดินบ้าง มีโยมคนไหนไปเดินบ้างนะผมเจอแล้ว บอกอะไรครับอาจารย์เจอแล้วว่าใครไปเดินก็เลยเรียกมาดูมาดูตรงนี้ พระกับญาติโยมพอไปเห็นพวกขนลุกสู่ซาลอง ก็อุทานมาตามเรื่องนะแต่ไม่บอกแล้วกันว่าอุทานว่าอะไร บอกโอ้โหดีนะเนี่ยไม่เจอเมื่อคืน และก็ดีที่เราไม่เห็น ไอ้ชุดไทยตั้งแต่ ก่อนที่จะปักกลดตั้งแต่เมื่อวาน มารู้อีกทีรุ่งขึ้นตอนเช้า แต่แล้วคราวนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นรอยเท้าของเจ้าของชุดไทยนี้หรือเปล่านะ ปัจจุบันนี้ต้นตะเคียนนั้นจะยังอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ทราบ ใครจะลองไปนอนกลางคืนดูก็ได้แต่ว่า ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยานก็เขาแนะนำให้เดินขึ้นไปนอนข้างบน เพราะถ้าไปนอนที่ทำการอุทยานด้านบนจุดกางเต็นท์น่าจะมีความปลอดภัยแล้วก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์สัตว์ทำร้าย อันนี้เป็นเรื่องแปลกๆจากประสบการณ์ที่เคยเจอ อีกครั้งหนึ่งก็เดินไปอย่างนี้ไปกับพระไปกับเณรไปกับญาติโยมเหมือนกัน นอนคืนแรกแล้วก็ยังไม่ถึงเพราะสัมภาระของเรามันก็หลายสิบกิโล 30-40 กิโลต้องเตรียมน้ำไปเองมีผ้ามีกลด แล้วก็มีผ้าใบผ้าเต็นท์กันน้ำยังไม่ถึง ก็ไปนอนระหว่างทางอีก ปรากฏว่าแยกย้ายกันนอนอาตมาก็อยู่ที่นึง พระก็อยู่ที่นึงญาติโยมอยู่ที่นึง ตอนกลางคืนหัวค่ำเนี่ยมันจะมืดเร็วเพราะเราอยู่ตอนนั้นยังอยู่ฟากของตะวันออกของเทือกเขาของยอดเขาอยู่ ประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆนี่ แดดก็เริ่มน้อยแสงก็เริ่มน้อยแล้วจะมืดเร็ว ประมาณสัก 2 ทุ่มนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ มันมีเสียง วิ่งสบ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 มา แต่ดูๆแล้วมันก็เหมือนกับคนกำลังวิ่ง วิ่งมาใกล้ๆตัวเรา ตอนนั้นก็รู้สึกขนลุกซู่ซ่าอยู่เหมือนกันเพราะก็ไม่นึกว่ามันจะมีใครมาวิ่งช่วงกลางคืน ไอ้ญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ก็ห่างจากเราไปเกือบ20 เมตร20 เมตรในป่านี่มันก็ไกลน่าดู แล้วสำหรับพระที่ไปด้วยกันเนี่ยก็อยู่ห่างจากอาตมาไปประมาณ ก็เป็น100 เมตรเป็น100-200 เมตรนะ ก็จัดว่าไกลมากเมื่อเทียบกับสภาพการอยู่ในป่า พอได้ยินเสียงวิ่งสบๆก็ตกใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ทำอะไรก็นั่งหลับตาภาวนา ทำจิตทำใจสบายไป แต่ข้ามานึกเอ๊ะคนไหนมันจะวิ่ง สงสัยจะเป็นหมานึกงี้ พอนึกว่าเป็นหมาใจแล้วก็สบายแล้วนั่งภาวนาพุทโธพุทโธต่อ แต่เอ๊ะ หมาที่ไหนมันจะมาวิ่งที่นี่ก็มันอยู่กลางป่าแล้วเดินมาตั้ง2 วัน 1 คืนก็ไม่เคยเจอหมา นึกอ้าวแล้วมันเป็นอะไร ปรากฏว่าพอขณะที่มันวิ่งวิ่งแล้วมันวิ่งก็วิ่งเข้ามาหากลดเราซะด้วย พอมาใกล้กลดเรามันก็ช้าลงช้าลง ก็เลยลูดซิปกลดด้านหนึ่งดู ปรากฏว่า มันไม่ใช่หมาแต่มันเป็นสัตว์ที่คล้ายหมา หางมันยาวๆตัวมันก็คล้ายแมว แต่มันเป็นตัวใหญ่ แล้วก็มีลายตามตัว ก็วิ่งมาแล้วมาจอดอยู่ข้างกลดเรา เท่านั้นเองเราก็ลูดซิปกลดปิดทันทีเลย ภาวนาพุทโธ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  พุทโธจนไม่รู้กี่พุทโธหาย เงียบกริบไปเลย ไปรู้ตัวอีกทีเนี่ยเข้าใจว่าจะมาตี 2 ตี 3คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ดึกสงัดแล้วมันภาวนาพุทโธจนหายไปยังไงก็ไม่ทราบ ปรากฏว่า พอลืมตามมาตอนนั้นก็มืดสนิท ก็ได้ยินเสียงกรึดกราดกรึดกราดหายใจอยู่ตรงหน้ากลดเราซึ่งห่างจากศอกตัวเราแค่ศอกเดียวอย่างนี้แหละ ก็เราก็นั่งหลับตาใหญ่เลยภาวนาใหญ่เลยตอนนี้ไม่รู้ภาวนาแล้วมันดับไปตอนไหนก็ไม่ทราบ แล้วก็คลายสมาธิอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ยังอยู่อีก มันก็เอามือเนี่ยเท้ามันเนี่ยตบมาที่กลดซึ่งเป็นพยางคุมกลดมาเลย ดังตุบ พอตบดังตุบเท่านั้นเราก็จับสมาธิอีกภาวนาพุทโธอีก คือคุมสติของเราอยู่กับตัวอย่างเดียวพอมันเห็นว่าเราไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้มันก็ไปก็วิ่งไป เราก็ภาวนายันเช้าเลยคือคืนนั้นได้ภาวนาทั้งคืนน่ะ มันจะเป็นอะไรเขาไม่รู้แต่มันคล้ายๆกับแมวแต่ตัวมันใหญ่ พอมาตอนเช้าก็ปรากฏมีรอยตะกุยดินอยู่ตรงหน้ากลดเรา มันมาดมรองเท้ากับถุงเท้า ที่เราใส่ไปแล้วก็ถอดอยู่ข้างนอก แล้วก็ มีรอยเท้ามันด้วยคล้ายๆแมวแต่ว่าตัวมันใหญ่ อันนี้ก็ คงจะเป็นเฉพาะกรณีที่ไปนอนกลางป่าในช่วงกลางคืน ซึ่ง ไม่ใช่คำ ต้องเรียกว่าไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยาน ถ้าเดินกลางวันตามปกติหรือไปหลายคนเนี่ยคงไม่เจอสัตว์ร้ายหรือสัตว์ประเภทพวกนี้ เพราะฉะนั้นบรรดาพระภิกษุก็ตามหรือว่าคณะสัตยาหรือญาติโยมหรือผู้ปฏิบัติธรรมหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเดินตามแบบที่ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำก็คงไม่มีอะไรที่น่ากังวล อันนี้ก็เป็นเรื่องประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมีครั้งหนึ่งก็ ขึ้นไปนอนถึง ยอดเขาหลวงแล้วไปกางเต็นท์กางกลด ช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นก็จะไปยอดเขาพระแม่ย่ามั่งยอดเขาภูคะบุกาบ้าง จะไปยอดเขาเจดีย์บ้างก็ไปกันพระไปกัน 3-4 รูป ในระหว่างที่เดินไป พอกลับมาในใช้เวลาเป็นชั่วโมง ปรากฏรอยเท้าพวกเก้งกวางมาเดินอยู่รอบกลด รอบเต็นท์ของเรา ในช่วงขณะที่เราไม่อยู่ แต่ไม่มีรอยเท้าของพวกเสือพวกหมูป่าหรือหมีอะไรพวกนี้ไม่มี ก็แสดงว่าสัตว์พวกนี้เขาคงเดินตามปกติของเขา แต่ถ้าหากว่าเราไป นอนตามปกติแล้วไม่ไปทำร้ายเขาก็คงไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยได้ไปธุดงค์ที่เขาหลวงมา จริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องหลายอย่างมากกว่านี้ แต่ว่าก็นำมาเล่าให้คณะศรัทธาวัดป่าธรรมนุสรณ์สังฆานุสรณ์ฟังเล็กๆน้อยๆมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องปิดท้าย ก็ เป็นการไปครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงการที่จะไปรอบใหม่รอบนี้ คือเมื่อประมาณปี 2558-59 ก็ได้พาพระพาเณร พาชีพราหมณ์ไปสมาทานธุดงค์ไปนอนที่เชิงเขาหลวง ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นค่ายลูกเสือสุโขทัย ก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่อุทยานไปนอนตรงนั้น มีลำธารสำหรับอาบน้ำได้ มีที่สำหรับแขวนกลดได้ มีศาลาน้อยๆมาสวดมนต์มานั่งฉันข้าวมาปฏิบัติกิจอะไรได้ เรื่องมันแปลกก็คือว่า ก็ มีช่วงกลางวันนอนอยู่ในกลด เนื่องจากเราไม่ได้เดินไปไหนเลยแล้วกางกลดอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว ช่วงกลางวันก็จะนอนในกลดบ้างนั่งสมาธิบ้าง อาตมาก็อุทานขึ้นมาเล่นๆ บอกโอ้อากาศร้อนๆอย่างนี้นะมันน่าจะมี ผลไม้ให้กินบ้างนะเนี่ย ไอ้ผลไม้ที่เราชอบก็อย่างเช่นมังคุดเนี่ยเราก็ชอบเนี่ย ก็นึกว่าน่าจะมีมังคุดกินนั่งเนาะอุทานไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ จู่ๆก็มีเสียงตบๆลงมา ก็เป็นเรื่องแปลกดี ตุบๆลงมาปรากฏว่า ตามกฎพระตามกฎเณรกฎแม่ชีกฎของพราหมณ์ ก็มีมังคุดกฎละ2 ลูก ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี และที่แปลกไปก็คืออีกวันหนึ่ง ก็คุยเล่นๆอย่างนี้แหละว่า โอ้กินมังคุดก็กินไปแล้วเนี่ย ถ้ามีเงาะก็ดีอากาศร้อนๆเนี่ยกินเงาะกินมังคุดอากาศสบายดี ขณะที่เดินกลับเต็นท์กลับกฎตอนช่วงหัวค่ำหลังจากสวดมนต์ที่ศาลาเสร็จ ก็มีเณรเดินนำไป มีชีพราหมณ์ไปมีพระไปเดินส่องไฟกันไปอย่างนี้ไปในป่าเพื่อจะไปที่กลดเอง ปรากฏพอไปใกล้ๆของกลด ของ